ผลการจับกุมผู้กระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีประจำเดือน พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองกำกับการสืบสวน สาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาค สาม จับกุมผู้กระทำความผิดทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ราย สามสิบสี่ หมายจับ ขณะจับกุมผู้กระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี การจับกุมที่สำคัญเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน สาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาค สาม ได้จับกุมตัวหนุ่มการไฟฟ้า หัวใส ส่งแอปพลิเคชันให้ผู้เสียหายติดตั้ง ก่อนทำการโอนเงินออกจากบัญชีผู้เสียหายกว่า หนึ่งล้านบาท เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน สาม จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน กองกำกับการ หนึ่ง กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ห้า เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ต่อมาเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน สาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาค สาม ได้จับกุมตัวหญิงสาววัยกลางคนหัวหมอ ออกเช็คเด้งให้กับผู้เสียหายเพื่อชำระหนี้มูลค่ากว่า สามแสนห้าหมื่น บาท พบมีประวัติคดีเช็คเด้ง และคดีฉ้อโกงอื้อ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน สาม จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธร เมืองนครราชสีมา เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ต่อมาเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน สาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาค สาม ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธร เนินสง่าได้จับกุมตัวชายวัยกลางคน รับจ้างเปิดบัญชีม้า ก่อนจะรู้ภายหลังว่าบัญชีของตน ได้นำไปหลอกผู้เสียหาย โดยโกหกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธร เมืองพิษณุโลก และบัญชีธนาคารของผู้เสียหายนั้น มีจำนวนเงินมาจากแหล่งผิดกฎหมาย ต้องส่งมาตรวจสอบผู้เสียหายหลงเชื่อ จึงได้โอนเงินไปกว่า สองล้านหกแสน บาท เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน สาม จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร เมืองตรัง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ต่อมาเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน สาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาค สาม ได้จับกุมตัวหญิงสาว รับจ้างเปิดบัญชีม้า หลังพยายามหลบหนีหมายจับสี่หมาย ก่อนจะรู้ภายหลังว่าบัญชีของตน ได้นำไปหลอกผู้เสียหาย โดยได้ชักชวนผู้เสียหายลงทุนเทรดหุ้นออนไลน์ หลังผู้เสียหายหลงเชื่อ จึงได้โอนเงินไปจำนวน สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน สาม จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน กองกำกับการ หนึ่ง กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ห้า เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคสาม ได้จับกุมตัวหญิงสาว หลังพยายามหลบหนีหมายจับสามหมาย มากบดานอาศัยอยู่ที่บ้านญาติ ในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมา ก่อนรู้ภายหลังว่าบัญชีของตนถูกนำไปหลอกผู้เสียหายร่วมลงทุน เพื่อโปรโมทสินค้าออนไลน์ผู้เสียหายหลงเชื่อ จึงได้โอนเงินไปกว่า ห้าแสน บาท เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสาม จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคสาม ได้จับกุมตัวสองคู่รักวัยรุ่น หลังพยายามหลบหนีหมายจับรวมหกหมาย โดยได้เช่าห้องพักกบดานอยู่ในตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยทั้งคู่ได้โพสต์หลอกขายรถผ่านสื่อออนไลน์ ก่อนจะริบเงินมัดจำรวมหลายแสนบาท พบมีประวัติฉ้อโกงอื้อ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสาม จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าคันโทเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคสาม ได้จับกุมตัวหนุ่มทรงเอ อาชีพหลักเปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ อาชีพเสริมขายบัญชีม้า ก่อนถูกนำบัญชีไปใช้หลอกผู้เสียหายร่วมลงทุนออนไลน์ ผู้เสียหายหลงเชื่อ จึงโอนเงินไปกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสาม จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์ป้องกันการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี